ศาสตร์โหงวเฮ้งเขาก็ดูคนเขาก็ตอบได้นะว่าคนคนเนี้ยเป็นยังไง หน้าตาแบบนี้นิสัยยังไง อายุเท่าไหร่ถึงจะรวยเออเขาดูได้หมดนะ เออเปิดไพ่ทาโร่เนี่ยเปิดไพ่ป๊อกอะไรเนี่ยเขาก็ทายได้หมดเลย แต่ทำไมนพลักษณ์อ่ะ มันต้องให้เจ้าตัวเป็นคนบอกว่าตัวเองรักอะไร
ใช่ใช่มันมันมันต้องดูเข้าไปถึงข้างใต้ ว่าแรงจูงใจความใส่ใจ หรือแม้แต่ มันต้องดูองค์ประกอบภายในในตัวเขาอะค่ะแต่มีบางคนที่บุคลิกบางอย่างเด่นชัดมากนะแล้วคนใกล้ชิดหรือตัวเขาเองเขาก็อาจจะแบบ พอคือคือ
อื
บางคนสามารถแยกแยะตัวเองได้เร็วมากเลยนะคะบางทีกระบวนการเขาเข้าร่วมไปได้สักระดับหนึ่งเนี่ยฟังคำบรรยายฟังรายละเอียดแล้วผ่านกิจกรรมบางตัวเนี่ยเขาก็อาจจะ ประเมินตัวเขาเองได้เร็วมากนะคะหรือบางคนที่เวลาเราเห็นคือ
ม
เขาเรียกว่าแต่ว่ามันมันไม่สามารถ เอาเป็นตัว ตัวที่บอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่มีบางคนที่มีบุคลิกบางอย่างที่โดดเด่นมากๆโดดเด่นมากๆคือจนกระทั่งมันสามารถ บอกออกมาได้แต่ว่า ในที่สุดเราต้องไปดูว่า แรงจูงใจอารมณ์พื้นฐานของเขาและอื่นๆองค์ประกอบหลายๆอย่างและที่สำคัญนพลักษณ์ให้ความสำคัญกับเรื่องกิเลสนะคะ
อืม
กิเลสรักแต่ละรักนี่แหละมีกิเลส ในการขับเคลื่อนตัวเรามีโลกทัศน์มีวิธีการตีความโลกที่ไม่เหมือนกัน
อืม มันก็เลยรู้สึกว่า นพลักษณ์อ่ะมันไม่ใช่ศาสตร์เอาไว้ทำนายคน
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างอันอื่นมันเอาไว้ทำนายคนว่าเป็นลักษณะแบบไหน
ใช่ใช่
แต่นพลักษณ์อ่ะมันเป็นศาสตร์ที่เราเอาไว้ค้นหาตัวเองเพื่อพัฒนาต่อ
ถูก